แต่ว่าก่อนที่จะไปตรงนั้นเราต้องเตรียมความพร้อมตัวเองไปด้วยค่ะ คือจริงๆมันไม่จำเป็นจะต้องพร้อม 100% แต่ว่าที่สำคัญคือต้องกล้าที่จะไปเจอลูกค้ากล้าที่จะคุย สวัสดีค่ะ ชื่อศศิวิภาภูลทานะคะ ชื่อเล่นชื่อก้อยค่ะ ปัจจุบันก็เป็น Agent นะคะของบริษัท Bangkok Asset นะคะ ก้อยก็ทำมาได้ประมาณปีหนึ่งแล้วค่ะ ก้อยก็ทำงานจันทร์ถึงศุกร์ค่ะ เข้างาน 8 โมงเลิก 5 โมงค่ะ ก็ถ้าเวลาว่างส่วนใหญ่จะเป็นช่วงพักเที่ยง แล้วก็หลังตอนเย็นเลยค่ะ ก็หลัง 5 โมง ก็ส่วนใหญ่เวลาก้อยจะทำงาน Agent ก้อยก็จะแบ่งเวลาค่ะ อย่างเช่นช่วงพักเที่ยงถ้าเกิดมีเวลา 5-10 นาทีค่ะ เราก็สามารถโปรโมทสินค้าของบริษัทได้ หรือแม้กระทั่งหลังเลิกงานนะคะ ช่วงประมาณทุ่มหนึ่งถึง2 ทุ่มอะค่ะก้อยก็เริ่มแบบเล่นอินเทอร์เน็ตแหละเพราะว่างานนี้มันสามารถทำบนมือถือได้อะค่ะมันก็แบ่งเวลาได้ค่ะแล้วก็เสาร์อาทิตย์ถ้าเกิดมีนัดเปิดบ้านก้อยก็ใช้เวลาช่วงเสาร์อาทิตย์เป็นหลักค่ะ คือตอนแรกเนี่ยก็คือเรามาอบรมค่ะกับของบางกอกเนาะตอนนั้นอาจารย์หนูเป็นคนสอนตอนที่เรียนก็เกิดความสงสัยเหมือนกันเอ๊ะถ้าทำตามที่อาจารย์สอนน่ะจะมีลูกค้าจริงเหรอจะมีคนฝากบ้านจริงเหรอแต่แค่เราลองเชื่อเราทำตามดูสักพักเฮ้ยมันได้ผลจริงๆค่ะเคสแรกนี่คือจำได้ว่าก็คือไปกับโค้ชก็คือโค้ชไป train หน้างานแล้วก็สอนหน้างานไปเจอสถานการณ์จริงๆเลยค่ะเราก็ไปนั่งฟังวิธีการเจรจาจากโค้ชที่อธิบายเรื่องการรับฝากบ้านเรื่องภาษีเงินโอนต่างๆให้กับลูกค้าก็คือทุกอย่างมัน clear cut ตั้งแต่วันที่รับฝากบ้าน คือด้วยมันเป็นครั้งแรกเนอะเราอาจจะยังไม่ได้แบบว่าคล่องหรือว่าข้อมูลครบถ้วนหลังจากนั้นก็กลับมาทำการบ้านเองต่อว่าที่อาจารย์เขาสอนไปหน้างานวันนั้นเนี่ยมันมีอะไรบ้างแล้วเรากลับมาคิดวิเคราะห์อีกทีหนึ่งแล้วเราก็เอาไป adapt ใช้ต่อในครั้งต่อไปอะค่ะแล้วก็บ้านที่ได้รับฝากมาวันนั้นคือตอนที่ไปถ่ายรูปแล้วก็ไปทำสัญญารู้สึกว่าเอ้ยเราอินกับบ้านมากคือบ้านมันสวยมากสภาพบ้านก็คือใหม่พร้อมอยู่แล้วก็เจอเจ้าของบ้านใจดีน่ารักด้วยอะค่ะก็เลยแบบทุกอย่างมันก็เลย smooth ค่ะ ความรู้สึกแรกก็รู้สึกว่าเอ้ยเราทำได้นี่หว่าแต่ว่าก่อนที่จะไปตรงนั้นเราต้องเตรียมความพร้อมตัวเองไปด้วยค่ะคือจริงๆมันไม่จำเป็นจะต้องพร้อม 100% สำหรับมุมมองก้อยนะคะคือเราค่อยๆเติมก็ได้เดี๋ยวมันจะเก่งขึ้นชำนาญขึ้นเองแต่ว่าที่สำคัญคือต้องกล้าที่จะไปเจอลูกค้ากล้าที่จะคุยแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องอะไร improve ก็จะเป็นเรื่องของการเจรจาต่อรองคือก้อยมองว่าเป็นเรื่องของ soft skill แล้วก็ไหวพริบหน้างานอันนี้ต้องฝึกล้วนๆค่ะแล้วก็เรื่องของ knowledge ของตลาดอสังหาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของราคาทำเลแล้วก็ demand แต่ละโซนอันนี้ก็ต้อง study เพิ่มอีกแต่สุดท้ายแล้วคือมันก็เรียนรู้ได้เพราะว่าเดี๋ยวนี้องค์ความรู้มันมีเยอะไม่ว่าจะเป็น YouTube หรือว่าการ training เองของทาง Bangkok Asset อะค่ะสุดท้ายเราก้อยมองว่างานเนี้ยมันสามารถเรียนรู้ปรับตัวแล้วก็ลงมือทำสุดท้ายความสำเร็จมันก็จะมาค่ะ ดีใจ คือก่อนหน้าที่จะขายเคสแรกได้ คือก้อยมีเปิดบ้านทุกอาทิตย์ เปิดบ้านเยอะมาก หมายถึงว่ามีลูกค้าเยอะไปคุยไปดิวแล้วก็กลับมาคิดกับตัวเองว่าทำไมมันยังปิดเคสไม่ได้ ทั้งๆที่ทุกอย่างมันน่าจะไปได้ ทีนี้หลังแรกที่ก้อยขายได้เนี่ย ก้อยก็ลังเลอยู่ว่าจะขายหลังนี้ดีไหม แต่ว่าพอเราไปวิเคราะห์ทรัพย์ดีๆแล้วอะทำเลมันดี ภาพบ้านมันดีพร้อมอยู่ ราคาได้ อ้าว มันก็มี potential นี่ ก้อยก็เลยลองโปรโมทบ้านหลังนั้นดู สุดท้ายแล้วภายใน1อาทิตย์อะค่ะ มีลูกค้าติดต่อเข้ามา แล้วเราก็ไปเปิดบ้าน คือด้วยทำเลที่ก้อยไปวันนั้นน่ะบอกตามตรงว่าคือมันก็ไม่ได้คุ้นเคยสักเท่าไหร่ ก้อยก็เลยหนีบพี่ Agent ที่รับบ้านไปด้วยกันเลย พี่เขาจะได้ไปช่วยขายช่วยอธิบายว่าทำเลมันดียังไง สุดท้ายแล้วคือเราทำงานกันเป็นทีม แล้วก็ลูกค้าก็โอเคตกลงตัดสินใจจองแล้วก็ซื้อเลยค่ะ ค่ะ รู้สึกเหมือนตัวเองได้ซื้อบ้านเหมือนกัน เพราะว่าอย่างเคสแรกคือลูกค้าเขาตามหาบ้านมานานมาก แล้วก็เนื่องจากทำเลนั้นน่ะมันไม่มีบ้านมือหนึ่งขึ้นแล้ว มีแต่บ้านมือสอง แล้วก็บ้านมือสองที่ประกาศขายอยู่ ส่วนใหญ่สภาพมันไม่ได้พร้อมอยู่อะค่ะ แล้วมันเป็นจังหวะที่เรามาเจอกันในเวลาที่เหมาะสมกับบ้านที่มันพร้อมอยู่ มันก็เลยปิดการขายได้ค่ะ ก้อยมองว่าสำหรับคนที่ไม่มีประสบการณ์มาก่อนเลย อย่างก้อยไม่มีประสบการณ์อสังหาเนี่ยก็คือเรียนรู้ได้เร็ว คือหลักสูตรมันกระชับอะค่ะ เรียนรู้แล้วใช้งานจริงได้เลย แค่ทำตามที่โค้ชเขาสอน แล้วถ้ามีเคสไหนที่แบบ จำเป็นจะต้องมี professional ไปด้วยอะค่ะ ทางโค้ชที่นี่ก็คือยินดีไปช่วยเหลือเราหน้างาน มันทำให้เราอะไรแก้ไขปัญหาได้ แล้วก็เหมือนได้ knowledge ได้ skill ในการต่อรองจากคนที่มีประสบการณ์ได้ค่ะ ส่วนสำหรับใครที่ advance อยู่แล้ว ก้อยก็มองว่าของบางกอกเองอะค่ะ เขาก็จะมีทรัพย์ให้เลือกขายเยอะแยะ มันก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกอะค่ะ คือทุกอย่างมันเป็นโอกาสหมดเพียงแต่ว่าเราเปิดใจรับมันลองลงมือทำแล้วสุดท้ายมันก็จะได้โอนบ้านค่ะ ก็สำหรับงาน Agent นะคะก้อยมองว่ามันเป็นงานที่แบบค่อนข้าง challenging มาก แล้วก็ใช้ skill รอบด้าน แล้วก็ที่สำคัญก็คือเรื่องรายได้เนาะก็คือไม่มีเพดานเรื่องรายได้ก็คือ ยิ่งทำมันก็ยิ่งได้ค่ะสำหรับใครที่เพิ่งเริ่มทำหรือว่ากำลังหางานอื่นดูนะคะ ก็ลองดูงาน Agent นะคะเป็นอีกหนึ่งทางเลือก แล้วก็ลองดูใจตัวเองอีกทีหนึ่งก่อนว่าทำแล้วเราสนุกกับงานไหมแล้วก็ชอบไหมค่ะ สุดท้ายแล้วความสำเร็จมันจะตามมาเองค่ะ ขอให้ตั้งใจค่ะ
รับชมผลงานของเราแล้วอย่าลืมกด Subscribe Channel Bangkok Asset และติดตามช่องทางต่างๆของเราด้วยนะคะ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดข่าวสารบ้านหลังใหม่ๆ และโปรโมชั่นดีๆจากเราค่ะ